ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาพบกับผมไกด์นุกรุกทุกงานกันอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาแจ้งโค้งสุดท้ายในการแจ้งชำระหนี้ของปี หกสี่ นะครับ แจ้งชำระหนี้ของปี หกสี่ นะครับ โดยที่เราจะต้องสมัครไม่เกิน สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ ตอนนี้ก็เหลือเวลาไม่อีกกี่วันแล้วนะครับ เพื่อนๆจะต้องมีวิธีการสมัครยังไง เตรียมตัวยังไงไปดูกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เพื่อนๆมาดูโครงสร้างและรายละเอียดของคนที่จะเข้าเงื่อนไขนี้ก่อนนะครับ ก็คือ หนึ่ง ท่านจะต้องสมัครภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสาม โดยลูกค้าเนี่ยจะต้องมีสินเชื่อส่วนบุคคลทุกประเภทที่ค้างชำระไม่เกิน สาม เดือนนะครับ ไม่เป็น เอ็น พี แอล ณ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกสาม และสำหรับลูกค้า เอส เอ็ม อี วงเงินไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับผม ซึ่งวิธีการและขั้นตอนในการทำเนี่ยนั่นคือ หนึ่ง ท่านจะต้องเข้าไปสมัครหรือดาวน์โหลดแอป MyMo มาก่อนนะครับ มาพิมพ์คำว่า MyMo ใน App Store หรือว่า Play Store ในเครื่อง Android ของเรานะครับ เมื่อค้นหาเป็นสัญลักษณ์ดังนี้นะครับ MyMo จี เอส บี ตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดสามสี่ศูนย์ ขึ้นไปนะครับหลังจากนั้นนะครับ จะมีเมนูให้เลือกชำระหนี้ตามที่ประสงค์นะครับ ซึ่งเราจะต้องมีเงื่อนไขด้านบนให้ถูกต้องก่อนนะครับ แล้วก็มีสินเชื่อนะครับ หลังจากนั้นผมจะไปเปิดดูหน้าจอของแอปนะครับ พอเปิดมาสู่หน้าจอของแอป MyMo ถ้าเราผูกบัญชีกับบัญชีธนาคารเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าใครเนี่ยที่ไม่มีบัญชีออมสิน ที่มี MyMo เชื่อมกับมือถือนะครับ สามารถไปลงทะเบียนทำที่ธนาคารออมสินได้เลย แต่ในความเป็นจริงเราสามารถสมัครดาวน์โหลด และก็เชื่อมออนไลน์ได้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนไม่สามารถทำทำได้ สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้สอบถามแล้วเดี๋ยวผมจะช่วยคำตอบหาคำตอบให้นะครับ โอเค มาดูกันต่อนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เมื่อดาวน์โหลดแอป MyMo และเชื่อมบัญชีเข้ามาเรียบร้อยแล้ว หน้าจอจะแสดงข้อมูลที่แสดงขึ้นว่าแผนการชำระหนี้สำหรับปี หกสี่ นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเรากดเข้าไปนะครับ จะเป็นในหน้าส่วนที่สองนะครับ เลือกสินเชื่อที่เราต้องการพักแผนการเลือกแผนการชำระหนี้นะครับ หลังจากนั้นพอเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ก็จะมีจำนวนงวดแรก จำนวนงวดสุดท้ายนะครับ ว่าในปี หกสี่ เนี่ยถึงระยะสิ้นสุดปีไหนนะครับก็จะแสดงรายละเอียดดังนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะเห็นรายละเอียดนะครับ แผนการชำระหนี้ที่เขานำเสนอมานะครับ ว่ามีกี่แผนนะครับ มีทั้งแผน A แผน B แผน C นะครับ ซึ่งจะแตกต่างกันนะครับ ให้เรามากดปุ่มเลือกนะครับ ในข้อที่ห้านะครับ ว่าเราจะเลือกแผนการชำระหนี้แบบไหนนะครับ ถ้าเราไหวแบบไหน อย่างเช่นอา อาจจะพักชำระหนี้แบบเงินต้น พักชำระหนี้แบบดอกเบี้ย หรือว่าทั้งคู่นะครับ อ่ะเมื่อเราเลือกแผนนั้นในข้อห้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ไปเลือกข้อที่หกนะครับ อ่าเมื่อทำสัญญาแล้วจะไม่สามารถยกเลิกได้นะครับและก็จะปรับวิธีการชำระเงินเป็นการหัก ผ่านบัญชีธนาคารแบบอัตโนมัตินะครับอันนี้เป็นข้อกำหนดที่เราจะต้องกดปุ่มถัดไปนะครับ มาในส่วนของข้อที่เจ็ดนะครับ เลื่อนหน้าจออ่านมาตรการผ่อนปลนหรือสัญญาให้ครบถ้วนนะครับว่ามีเงื่อนไขรายละเอียดอย่างไรนะครับ จากนั้นในข้อที่แปดนะครับ กดเครื่องหมาย ข้าพเจ้ายอมรับและก็อ่านแล้วนะครับติ๊กถูกตรงนี้ก่อนนะครับข้าพเจ้าข้อที่แปดแล้วก็กดยอมรับนะครับ หลังจากนั้นจะส่งข้อความมาที่เบอร์มือถือของเรานะครับให้ใส่รหัส โอ ที พี ที่กำหนดมาในรหัสในหน้าจอเลยนะครับ เมื่อใส่เรียบร้อยแล้วถูกต้องนะครับหน้าจอก็แสดงรายละเอียดต่างๆดังนี้เลยนะครับส่งคำร้องสำเร็จนะครับ เสร็จสิ้นนะครับแล้วก็ใส่รหัสยืนยันการพักชำระหนี้ของแอป MyMo ที่เราตั้งไว้เช่น กันนะครับ โอเค และในข้อสิบสองนะครับขอรับสัญญาผ่านอีเมลนะครับก็จะส่งมาที่อีเมลที่ท่านท่านเชื่อมไว้นะครับอันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ โอเค สำหรับรายละเอียดการตรวจสอบเมื่อเรากดเลือกพักชำระหนี้เข้าไปแล้วนะครับอ่าก็เข้าไปดูดังนี้นะครับก็คือวิธีการตรวจสอบนะครับก็คือกดแผนชำระหนี้ปีหกสี่นะครับกดสินเชื่อที่เรากดเข้าไปนะครับแล้วก็ดูยอดเงินนะครับ ว่ามันตรงตามสิ่งที่เราเลือกไว้หรือไม่นะครับ อ่า แล้วก็ไปดูรายละเอียดงวดสุดท้ายนะครับเพื่อดูรายละเอียดที่ซ่อนไว้นะครับ เห็นไหมฮะ ลองข้อดูข้อมูลรายละเอียดที่ซ่อนไว้นะครับเราก็จะเห็นว่า สัญญาใหม่ที่เรากำหนดไว้เนี่ยมีรายละเอียดดีเทลยังไง อันนี้ก็จะถือว่าเป็นการลงทะเบียนแล้วเรียบร้อยนะครับถ้าเพื่อนๆคิดว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์มาช่วยเตือนเพื่อนๆทุกคนโดยการไลค์และแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์หนึ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมไกด์นุก เพื่อมีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่สวัสดีครับ